ดีบอลสวัสดีเกม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเอสวัสดีพี่นก
สวัสดีครับพี่อมรครับ
โอเค <coughs> อันนี้ผมก็ใช้สูตรเหมือนเดิมสูตรเหมือนเดิมหมายถึงว่า ได้ยินเสียงอมรอยู่นะ ปกติแล้วเนี่ยวันนี้เรามาโชว์ตัวนี้เลยเราใช้ประชากรค่อนข้างเยอะ1 2 3 4 5 6เนี่ย ผมเอาไว้เนี่ยไปครอบไว้ บนตัวกล้อง นะครับงั้นกล้องเนี่ยเสียงไมค์มันจะไม่ชัด แต่มันจะได้ยินนะครับเพราะว่ามันจะไม่ชัดมันจะได้ยินเพราะว่าเราใช้ลำโพงจาก headphone เนี่ย ใส่ไปที่กล้องเลยงั้นเราทดสอบดูนะครับนี่อมร
บอลครับ
เอมครับ
เอ๋ครับ
ครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะแยกย้ายนะเอก็จะขึ้นไปชั้น3นะครับอาจจะขึ้นไปชั้น3นะครับไปนั่งอยู่ที่ห้องนะครับ ส่วนเกมก็ไปหาตรงพี่ปิ่นพี่ตู่อาจจะให้ปิ่นลองใส่แล้วคุยดู
ครับ
นะครับคุณอ้วนสุด คุณเดินไปปากซอย
ได้ครับ
แล้วคุยไปเรื่อยๆ ส่วนพี่นกก็อยู่ละแวกนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมันมีทั้งหมดอยู่7ตัวเราจะเห็นว่าเรายืนอยู่5คนอันนี้คือตัวแม่ นะครับตัวแม่ ได้ยินไหม1 2 3ถูกกว่าชุด7มันอยู่ 39,900นะครับ ส่วนตัวนี้คือตัว base station base station เนี่ยก็ไร้สายเหมือนกันแต่ต้องเสียบหูฟัง ผมเสียบแล้ว เราจะได้เห็นตัวแม่มาอีกตัวหนึ่ง1 2 3 4ถ้ากับว่านี่ผมพูด2ไมค์
ชัดครับชัดมาก
ใช่ครับ
นี่เราพูดพร้อมกันมันจะเป็น duplex ถ้า duplex เนี่ยคือคุยสวนกันได้
อ๋อ
ไอ้หนุ่มเกม
ครับ
ไอ้นี่นักแสดงคนใหม่ของผมนะครับเดี๋ยวจะมาร้องเพลง
ครับสวัสดี อ๋อไม่
<laughs> ประกวดร้องเพลงก่อน
ผมไม่น่าไหวครับ
ได้ไหม
ครับขอบคุณครับ
โอเค ผมก็อยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าผมถือตัวนี้อยู่โอเคเดี๋ยวผมมีไมค์อยู่2ตัวแล้วกันนะครับชัดเจน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแท่นชาร์จของตัว Saramonic ส่วนตัวนี้ Saramonic WiTalk ไอ้นี่กสทช.ผ่านนะครับนำเข้าถูกต้องมีใบอนุญาตกสทช.ก็จะมีชุด7แหละผมว่าสมเหตุสมผลราคาดีนะครับชุด7เดี๋ยวเราจะแพนไปดูคนนู้นน่ะ คนนู้นพูดด้วยดิบอล
ครับ
ถึงไหนแล้ว
จะถึงปากซอยแล้วครับตอนนี้
ยังไม่ถึงเลยโฟกัสไม่ต้องโฟกัสไม่ต้องโฟกัส เขาจะเดินไปอยู่ประมาณผมให้เขาเดินไปตรงประมาณสัก 200-300 เมตร ในซอยก็อยู่ระยะอยู่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ ไกลอยู่นะ ในซอยนุ่นก็เดินไปเรื่อยๆว่า base station เนี่ยต้องอยู่ที่ อะไรอ่ะต้องอยู่ตรงกลางนะครับนี่คือตัวแม่ก็จะเป็น belt pack แต่มันเป็นไร้สายเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีสายนะเป็นไร้สาย1ชุดสามารถถือไปไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็คือตัว ไมโครโฟนของมันวิธี mute ยกก้านนี้ก็ได้นะครับหรือว่ามีปุ่มกดอยู่ที่หูฟังตรงนี้ mute เสียงบอลยังได้ยินอยู่ไหม
ได้ยินครับ
ยินพี่ได้ยินตลอดเลย
อ๋อชั้น 3 ได้ยินตลอด
อยู่ชั้นสามแล้วครับตอนนี้
ชั้น 3ตลอดเกมละครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เกมลองให้พี่ปิ่นใส่หูฟังหน่อยที่จะได้มีเสียงผู้หญิงเข้ามาหน่อย
ได้ครับได้ครับ
เสียงผู้หญิงเข้ามาหน่อย พี่นก mute ไว้หรือเปล่าหรือว่ายกก้านไม่ได้ยินเสียงพี่นกเลยนะ1 2 3 4บอลเดินกลับมาได้เลยครับ
ครับ
ไหนเสียงปิ่นนะ
เพลง
โดเรมีก็ได้
เพลงอะไรครับพี่หมอ
อ่ะ
พี่มอนได้ยินยัง
ได้ยินแล้ว
โอเค
พี่นกมิ้วไว้ดิเมื่อกี้
ไม่รู้ใส่มือไปโดน
พี่นกมิ้วมันเลยไม่มีไมค์บอลเดินกลับมาได้เลยครับ
ครับผม
ปากซอยดังใครเคยมาดังก็จะรู้ว่าระยะดังกับปากซอยเนี่ยมันค่อนข้างที่ถือว่าไกลอยู่นะ
ตอนนี้ผมกับบอลน่าจะอยู่ห่างกันประมาณสักครึ่งกิโลได้
สิ่งสำคัญเลยคือตัว base station ที่อยู่ที่ผมเนี่ยมันต้องอยู่ตรงกลาง
ครับ
นะครับ base station ต้องอยู่ตรงกลางถ้า base ไม่อยู่กลาง ผมจะรับไปฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งปากซอยไม่ได้ ปากซอยไม่ได้แล้วก็ฝั่งในไม่ได้นะครับจะไม่ถึง
ยังชัดเจนอยู่นะ
นังชัดเจนอยู่ถ้าเกิดว่าเอ๋อยู่ข้างบนเดินในตึกลองเดินดูระหว่างชั้น
ผมลองเดินดูแล้วพี่อมรระหว่างชั้นเสียงไม่หลุดเลยครับ
เสียงไม่หลุดเลย
แปลกมากโอ้
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจน
ผมไม่มีทางเดินแล้ว
โอเคเหมาะสำหรับร้านขายก๋วยเตี๋ยวมากเลย
ผมไม่มีทางเดินไปแล้วรับออเดอร์ไกลเกิน
นะครับ แล้วบอร์เดอร์ไกลเกินเนี่ยร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่
เนี่ยจะเบากว่าอันที่อมรถือเนี่ยมันจะเบากว่าผมว่าอันนี้น่าจะใส่แล้วสบายกว่า นะครับ ใส่แล้วสบายกว่าแน่นอนเพราะว่า มันเล็กกว่า
อืม
ฮะ ใส่แล้วมันเล็กกว่าแต่
แต่ตะกี้ที่ผมขึ้นไปชั้นสาม
อยู่ครับ
เข้าไปในแต่ละห้องไม่หลุดเลยนะเดินขึ้นบันไดก็ไม่หลุดเลยนะ
แล้วของเกมมาหลุดไหม
ไม่ครับ ไม่หลุดเลยครับแต่ให้พี่ปิ่นไป
ถ้าไม่หลุดแล้วคุณเอาหูไปใส่ให้ปิ่นได้ไง
<laughs> อ๋อหลุด
หน้าติดกัน <laughs> เราเป็นคนพูดมันจะมิ้วหูฟังเรา
ใช่ใช่ครับแต่เราจะได้ยินเสียงแค่เสียงที่เราพูดออกจากปากแต่ไม่ได้ยินจากหูฟัง
ใช่ใช่แล้วก็รอคนอื่นอ่ะถ้าเกิดคุณมอนพูดแทรกมามันก็ถึงจะมีเสียงคุณมอน
อันนี้ก็คือเวลาคนเป็นคนพูดนะถ้าพูดยาวๆเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงใครเลยและแม้กระทั่งเสียงเราเองเราไม่ได้ยินนะเราได้ยินเสียงจากปากเรามันจะมิ้วหูฟังเราไป
แต่ผมมีความรู้สึกเหมือนเนี้ยอย่างเงี้ยผมเอาโทรศัพท์แนบหูผมก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองในหูโทรศัพท์
เขาไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อันเนี้ยมันก็เหมือนกับเราใช้โทรศัพท์อ่ะ
แต่ว่ามันมิ้วแล้วมันบังเอิญว่าตรงนี้มันแน่นแล้วมันจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องช่วงอากาศเลยนะ
อ่าใช่
เงียบไปหมดเลย
ถ้าเป็นคนพูดนะ
โอเคนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ